ตัวเหี้ยเนี่ยมันโกงเหี้ยเลยแต่พวกแต่พวกแต่พวกแรงสูงๆเขาไม่ค่อยกลัวแล้วไม่ค่อยกลัว
กำลังไปช้อนทองครับ
แต่มันมีแต่ก็มันมันก็แก้ทางได้อยู่มันก็แก้ทางได้อยู่เพื่อนเอาง่ายๆเล่นเล่นเล่นตัวเนี่ยสายรถเกราะเอาเพื่อน
ร้านหมูกระทะช้อนทอง
แต่เราว่านาคอสแม่งน่ากลัวกว่านาคอสอาญาแม่งน่ากลัวกว่านาคอสหนึ่งนาคอสแม่งเร็วชิบหาย
แถวสงขลานครินทร์นครินทร์ โรงพยาบาลมอ
นาคอสเร็ว นาคอสนาคอสมาถึงนาคอสมาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วเร็วมาถึงปุ๊บปุ๊บแล้วมันหนีได้เลย มันมันกลับได้เลย มันไม่ต้องมันมันไม่ต้องช่วยอยู่ปุ๊บนานนะมันฟันพอสู้ไม่ได้ก็หนี
มัน
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
มันไม่น่ากลัวก็จริงแต่แบบ ไอไอไอ้ย่านี่มัน
พระเจ้าอยู่หัว
combo ได้กับทุกทุกตัวเลย
แต่แต่เราว่าหยานแต่เราว่าหยานดีนะหยานมันยืนมันหยานมันยืนไฟได้นานอ่ะยืนไฟได้นานยืนไฟได้นานกว่าอาเลน
เออ มันไฟได้นานแล้วถึง เอาไอเอาตัวเหี้ยนี้นี่ไปเล่นคู่นี่เจนโนลำได้ตลอดอ่ะเก็บห้า
ลำแบบ ลำโกงไตโองเลย
เออไป
เราเคยเห็นนะเพื่อนนาคอสหนึ่งห้าเคยมีอะไรนาคอสหนึ่งห้าก็มีมาแล้วอ่ะเคยเห็นมาแล้วอ่ะ
ไปแค่สองตัว เออเพราะมันเพิ่มเกาะเออ
เออเพื่อนแลด่านาคอสหนึ่งห้าก็มีมาแล้วอ่ะ
มันเพิ่มเกาะ
มันโกงไอ้เหี้ยอาญานี่
พอจังหวะที่แบบ จะโดนใครตีก็
แต่แต่ก็อย่าว่านะเพื่อนแรงสูงๆก็แบนนะอาญาก็แบนอยู่สองตัวอาญากับอีลินสองตัวแค่เนี้ย
เบนอยู่แล้ว
มูลาดก็ไม่น่ากลัวแล้ว.